ตำนานคนดัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตำนานคนดังวันนี้นะคะ อุ้มจะพาไปย้อนดูเรื่องราวของอดีตพระเอกรุ่นใหญ่อย่างคุณปุ๊มนตรี สารภาพนะคะว่าเคยแอบตกหลุมรักนางเอกที่ร่วมงานด้วยกันค่ะ ทั้งๆที่มีภรรยาอยู่แล้ว นับได้ว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ฝีมือฉกาจคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะสำหรับอาปุ๊มนตรีเจนอักษรนะคะ อดีตพระเอกดังยุค แปดสิบ ค่ะ ที่ยังคงมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องมากกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้นะคะ มนตรีเจนอักษรค่ะ นักแสดงนักพากย์และเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จากบทอายะนะคะ ชาวเขาในภาพยนตร์เรื่องคนภูเขาค่ะกำกับโดยคุณวิจิตรคุณาวุฒินะคะ ซึ่งได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำ สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม นอกจากนี้ค่ะยังได้รับรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นในงานวันภาษาไทยแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะและเป็นผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นรางวัล ราชบัณฑิตยสถานสรรเสริญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณมนตรีเจนอักษรนะคะ เกิดที่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมค่ะ จบมัธยมปลายที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะคะ กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะ จากคณะอักษรศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ วิชาโทการละครค่ะ จากมหาวิทยาลัยศิลปากรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้าประสบการณ์นะคะ เคยเป็นอาจารย์ที่คณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐม สอนวิชาโมเดิร์นดราม่า และเป็นอาจารย์สอนวิชาอังกฤษและโมเดิร์นดราม่าที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ปัจจุบันนะคะยังคงแสดงละครโทรทัศน์ เป็นนักพากย์ เป็นผู้บรรยายโฆษณา และเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ค่ะ โดยงานนักพากย์นั้นส่วนใหญ่ค่ะ พากย์เป็นพระเอกหรือว่าพระรองนะคะ และก็ได้พากย์เสียงดาราฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงหลายคน อย่างเช่นแบรดพิตต์ แมตต์เดมอน นิโคลัสเคจและเฉินหลงเป็นต้นค่ะ ได้รับรางวัลต่างๆนะคะ ทั้งตุ๊กตาทองสุพรรณหงส์ รวมทั้งรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นที่กล่าวไปเมื่อข้างต้น อีกทั้งยังมีอัลบั้มของตนเองมาแล้วหนึ่งชุดนะคะ ชื่อว่าทหารม้าหนุ่มโสดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณมนตรีเจนอักษรค่ะ เป็นผู้ให้คำแนะนำแก่คุณหนึ่งธิดาโสพล สำหรับการพากย์เสียงหน่อวานะคะ ซึ่งเป็นตัวละครในแอนิเมชัน Echo จิ๋วก้องโลกค่ะ ชีวิตครอบครัวนะคะ สมรสกับนางอัญชลีเจนอักษรมีบุตรชายด้วยกันสองคนค่ะ ก็คือคุณมนันเจนอักษร คุณธัญวิทย์เจนอักษรนะคะ แล้วก็มีหลานชื่อว่าน้องเอรินะคะ เด็กหญิงเอริสาเจนอักษรค่ะ โดยเป็นบุตรของคุณปรามนะคะ หรือว่าคุณธัญวิทย์เจนอักษรนั่นเอง ปัจจุบันค่ะ ได้อาศัยอยู่ที่จังหวัดหนองคาย โดยอาปุและภรรยานะคะ รักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเลยค่ะ จนสร้างครอบครัวด้วยกันถึงทุกวันนี้ ล่าสุดนะคะ อาปุได้มาเผยเรื่องราวเส้นทางการเข้าวงการบันเทิงของตัวเองเอาไว้นะคะ ว่าเรียนจบแล้วเนี่ยก็ไปเล่นละครเวทีค่ะแล้วก็มีคนอยากได้เป็นพระเอกนะคะ เพราะว่าหน้าตาซื่อบื้อหน่อย อาปูได้เล่าว่าเราได้ไปเล่นเรื่องนี้ ทีนี้เราจะตามติดผู้กำกับตลอด เขาจะสอนเรายังไง เขาจะบอกอะไรเรา เราอยากได้ความรู้จากเขา เขาได้ยินเสียงของเราการพูดของเรา เขาก็โยนทุกอย่างให้เราหมดเลย จากเล่นละครเวทีมีคนเห็นว่าเล่นหนังได้ เอาเราไปเล่นเป็นพระเอก ตอนนั้นเนี่ยคิดอยู่นานว่าจะเล่นดีไหม เพราะว่าตอนนั้นเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยอยู่ด้วย ทางบ้านเนี่ยไม่รับเลย ถ้าเราจะเป็นนักแสดง เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นข้าราชการมาโดยตลอด คุณพ่อจะไม่สนับสนุน แต่คุณแม่ให้ลอง เราต้องจากการเป็นอาจารย์ นอกจากนี้ค่ะ อาปุนะคะยังได้เผยเรื่องลับที่ไม่เคยมีใครรู้อีกว่า มีหนังเรื่องหนึ่งตอนวาดรูปนางเอกคนหนึ่งวาดอยู่ สามสี่ วันแล้วก็รักไปเลย แต่ไม่มีอะไรเกินเลย พอรู้สึกรักเราใจหายถึงตะตุ่ม หลังจากนั้นพอต้องดูรูปแล้วเวลาวาดเนี่ยเราจะไม่ดูหน้าเขาเลย เขาไม่รู้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเกือบไม่ได้เป็นดารามาอยู่หน้าจอให้แฟนๆได้ชื่นชมแล้วนะคะ ถ้าหากว่าวันนั้นอาปุตัดสินใจเมินเส้นทางบันเทิง แต่ต้องยอมรับเลยนะคะว่าการตัดสินใจในวันนั้นทำให้อาปุเป็นดาวเด่นคู่กับวงการบันเทิงไทยมาหลายสิบปีค่ะ